สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เม้งเล่นเกมส์ครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆ FC ช่องเราครับเข้าสู่ช่อง YouTube คอนเทนต์เล่นเกม FC 25 ใน PlayStation 5 โหมดผู้จัดการทีม ตอนนี้เรามาอยู่ ในโหมดผู้จัดการทีมมาดูอันดับกันก่อนในพรีเมียร์ลีกเราอยู่ที่ 10 ครับ นัดต่อไปเราจะไปเตะฟุตบอล พรีเมียร์ลีกครับ พัก 2 สัปดาห์ พักเบรกทีมชาตินะครับผม เพื่อเป็นการเสียเวลาไปเลยลุยกันเลยครับ ไป training อะไรไม่ต้องไปอันนี้อะไรเนี่ยสเปนมีข้อความ2ข้อความจาก ใครอ๋อ ติดทีมชาติมีใครบ้างวิกตอร์ลินเดเลิฟนูไซจอห์นนี่แวนติดทีมชาติด้วยแต่เลดมาเลเซียลิซานโดมาติเนสดาโลลาสมุดคิดเตเล็กเซน และนี่อะไรเนี่ย อันนี้จะไปเตะทีมชาติให้กับ คุมทีมชาติให้กับกาตาร์ ไม่ไปครับ ไม่ไปกาตาร์เราจะไปทีมอื่น ไปลุยกันต่อครับนัดต่อไปเจอกับอิปสวิชทาวน์มีข้อความอะไรเข้ามาหรือเปล่า มีข้อความจากเวสลีย์ อันนี้ข้อความจากอะไรเนี่ย เดียโก้ดาโล ทำไมวิว เจ็บอ่ะ ไม่ทราบเป็นอะไรครับ ไปฮะ มีข้อความอีกแล้ว เวสลีย์ต้องการไปแล้วก็เซ็นไปเลย มาครับ เอสเซไป อยากได้ก็ได้ไปครับ2 ปียืมอ่ะยืม2 ปีโอเคปิดดู ต้องการ40 50ช่วย 40% ในการจ่ายค่าตัวโอเคป่ะ ค่ายืม2 ล้านปอนด์ครับ โอเคป่ะปิดดูเจ้า ปล่อยยืมนักเตะไปครับ อันนี้ไปยัง อันนี้ใครเนี่ยลิซันโดมาติเนส โอ้56เลเวอร์คูเซ่นมาติดต่อรีบซื้อเลย เราไม่ตอบได้ไหมเนี่ย อันไหนไม่รู้ครับไม่ตอบไม่ได้ที่ต้องตอบเดี๋ยว ไอ้นั่นอันนี้ใน accept อันนี้ no ไม่ขายครับ ไม่ขายเดี๋ยวรอปิดฤดูกาลก่อนค่อยขายครับ เหลือกี่วันเนี่ย6 วัน อะไรเจ็บอีกอะ ติดต่อมาไทเดลิกด้วย ลิซันโดไม่ได้ไปติดต่อ มาไทเดลิกไม่ขาย ขายต้องเรียกราคา100 ล้านปอนด์ครับ จะเอาลิซันโดมาติเนสกับมาไทเดลิกไปลุยไปแล้วครับนักเตะดาวรุ่งของเราไปปล่อยยืมตัวไปให้เลเวอร์คูเซ่น ใช้1 2 1 หรือ 2ฤดูกาลไม่รู้นะ ค่ายืม2 ล้านปอนด์ไปครับโชคดีไอ้น้อง เวสลีย์อีธานเวสลีย์ครับ2 ปีครับ เราจะเล่นถึง2 ปีไหมเนี่ย ในเวลาในเกมฮะ ไปลุยกันต่อที่1วันครับ next ไปเยือนอิฟสวิชทาวน์ที่ไหนไม่รู้ ก็เพิ่มการเสียเวลาข้อความจาก copy menu copy menu มีอะไร อ่านไม่ออก อยากต้องการเล่นตัวจริงอะ หลังจากพักเบรกทีมชาติครับ นักเตะกลับมากันหลายคนมาดูก่อน ใครบ้างไม่ฟิตฟิตกันหมด อูกาเต ฟิตกันแทบทุกคนมาไทเดลิก เอาทำไมออกเป็นระบบนี้ ลุย
The pre-match talk centres on Ronaldo,
ขอต้อนรับเข้าสู่สนามอิสทาว
in fantastic form and the top scorer in the league.
นี่ครับพี่โดของเรา ครับ 14 ประตู
Can he add to his tally today, live on EA TV?
top scorer ของศึกพรีเมียร์ลีกครับ ไม่มี พี่โดไม่มี
And a warm welcome on what is an ideal night for football, you've got to say.
FC 25 ในเป็นชา เพเทนไฟ ครับช่องทูเมงเล่น เกมพา
I'm your match commentator, Derek Ray,
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลุย
and my partner, ready to bring you all the analysis and technical talk,
ทุก ถ้วยครับ 3 ถ้วยตอนนี้
is Stuart Robson. And very much looking forward to bringing you action from the Premier League.
จะ พาแมนเชส เตอร์ยูไนเต็ดกลับมายิ่ง ใหญ่ ศึกพรีเมียร์ลีก
It's Ipswich Town
ยูโรปาลีกแล้วก็ FA ครับเราจะกวาดให้ทุก
versus Manchester United.
Thanks, Derek.
แชมป์
Well, both managers will be reminding their players of starting the game quickly, hitting the opposition back,
ตอนนี้ก็อยู่บรรยากาศในสนามอิฟสวิชทาวน์ครับ นัดนี้ 3 แต้ม
playing the ball forward and regaining possession as quickly as possible.
เท่านั้นศึกพรีเมียร์ลีก
Hopefully, we get a really good game here.
11 ตัวจริง ก็ชุดเดิมๆครับมีพีโดนำทีมหน้าเป้า ปีกซ้ายปีกขวาแรดฟอร์ดกับ เมสันกรีนวูดครับเบอร์ 10 กับเบอร์ 11 ที่เหลือก็เป็นเจ้าเก่าขาประจำบรูโน่แฟร์นันเดสกัปตันทีมนี่ชมหน้าชมตาเม้งเพเกมะ กล้องจับมาที่ใครเนี่ยผู้เล่นอิฟซิทาว นักเตะทั้งสองทีมเดินจับมือครับ เพื่อนที่รับชมฮะอย่าลืมครับกด subscribe เป็นกำลังใจและทำคลิปต่อไปกดไลค์กดแชร์ด้วย ฝากให้เพื่อนๆดูจนจบนะ90 นาทีเม้งเล่นเกมครับ ไม่มีตัดไม่มีต่อรับชมเต็มๆบรรยากาศ ภายในสนามมาดูสิบรายชื่อตัวจริงทางด้านอิฟสิบเท้าครับ
Here's the Ipswich Town starting 11.
ประตูเป็น
Well, I think they have a nice balance to their team.
มาในระบบ 4-2-3-1
A solid back four, two holding midfielders, three creative players in advance of them, and a mobile centre forward.
ประตูเป็นใครก็ ไม่รู้ กองหลังก็ไม่รู้มีจอห์นสัน แบ็คขวามีมอยซี่กองกลางแล้วก็มี
It's a good team.
เหลี่ยมดีเลบหน้าเป้าตัวอันตรายของอิฟสิทาว
The lineup for Manchester United.
สิบรายชื่อตัวจริงทางด้านแมนเชส เตอร์ยูไนเต็ดครับเจ้าเก่าขาประจำมาในระบบ 4-2-3-1 ในผู้จัดการเม้งเพเกมครับนี่
Well, we believe they're going to play with the same system here. It's all about the midfield battle. Whoever wins that
กองหลังลิซันโดแม็กควายกองกลางคาซิเมโลบูโน่
should control the tactics.
แล้วก็มีหน้าเป้าอย่างพีโดคริสเตียโนโรนัลโดครับเพื่อไม่การเสียเวลา ไปลุยครับเป็นฝั่งเราได้เคลียร์บอลบุก จากขวาไป
And now they get the ball rolling.
ซ้ายครับ เกมนี้ต้อง3แต้มเท่านั้นหลังจาก EP ที่แล้วครับ ไปเก็บแต้มในบ้านจาก
Shaw.
เลสเตอร์ซิตี้จังหวะนี้ลูกชอ เปิดมาในกรอบเขตโทษพีโดขึ้นมงโอ้โหได้
And space to cross it. And unable to hit the target.
ขึ้น ครับได้สูงด้วย
Goal kick here.
หลุดเสาแรกครับ
Yeah, but it's good defending. He knew he was going to be beaten in the air, but he did enough to stop him scoring.
มงหนาเกินไปฮะ เช็ดไม่พอโอ้โหจาน โอ้โห VAR อยู่ตรงไหนครับกระโดดสูงมาก โดนกดคอครับคอแทบหักจังหวะนี้บอลโดนกล้องครับ VAR ต้องมาครับ FC 26 ครับ ฟาวเห็นจังหวะนี้กด พี่โดจะเทคตัวมงโดนกองหลังจาก FC ทาวกด ไม่ขึ้นมองอย่างนี้เปิดมา บุกอีกครับต่อเนื่องมาที่มาคัสแรดฟอร์ดมาคัสออกริมเส้น มาคัส รอเพื่อนเติมกัน
Opportunity to deliver the cross.
ลูกชอ
Shaw. And he drills it in.
ยิงลูกนี้เรียบร้อยโอ้โห
The opening goal of this match, and what a start they've made.
1-0 ครับ เมสันกิน วูดโอ้โหออกนำเร็วครับไม่ถึง5 นาที เป็นจังหวะรับบอลมาจากมาคัสแรดฟอร์ดของลูก
Well, let's see it again, because the delivery was absolutely perfect.
ชอแล้วก็ปาด มาในกรอบเขตโทษ
Hard and low, just inviting someone to run onto it.
เสา 2 ตรงนั้นโอ้
And he makes the finish look so easy.
โหโล่งๆครับ เมสันกินวูดไม่คิดว่า
What a good goal that is.
บอลจะมาถึงด้วย ยิงแปะ <laughs> ขาเกือบฉีกครับมาไม่ถึงครับผู้รักษาประตูของอิปสวิชทาวน์ครับ ลูกชอกับกรีนวูดครับสองประสานจากทีมชาติอังกฤษ แต่เมื่อก่อนหน้านี้เบรกทีมชาติไม่รู้ว่าติดหรือเปล่าไม่ติดทีมชาติครับ อิปสวิชทาวน์ 0แมนเชสเตอร์ 1เกมนี้น่าจะง่ายๆนะ ง่ายๆเราก็ไม่รีบครับตั้งรับอย่างดีๆแล้วก็สวนกลับครับอีกถ้าหนึ่งประตูก็การันตีทันทีครับชนะแน่นอน
Machado released it nicely.
อันนี้มาดูเกมรับ
A wonderful intervention.
สวย สวนกลับทางฝั่งนู้นเลย ไปดิ สวยครับ เล่นวันชิ่งกับวันทูกับพี่
Well, let's see what they have in store for them on the break.
โดกัน สวยไป เมสั
Will it be sufficiently imaginative?
น ล็อก
It might be.
ยิง โอ้โหลูกนี้พี่โดครับ
Well, it was a superb counter-attack, but no goal.
โอกาสครั้งที่ 2 ครับยังไม่ตรงกรอบ
Yeah, really good play. Won the ball back well and then countered with great speed.
แปะ โอ้โหเสาไกลครับ
That deserved a goal.
หลุดเสา2ออกไปนิดเดียวครับยังไม่มีสกอร์ครับพี่โดนัดนี้ ปัจจุบันดาวซันโวพรีเมียร์ลีกที่14ประตูเตะที่12นัด14ประตูครับเฉลี่ยละลูกละ1ครึ่งครับ 1.2 ครับ ไปกันต่อที่ลูกชอวันนี้ เติมดีเหลือ เกิน
He's lost it.
หลังจากพักไป2อาทิตย์ กลับมา นักเตะทุกคนมีความฟิตครับ
Johnson. Sam Morsy.
เราก็ไม่รีบนะตั้งรับดีๆพอครับไม่ต้องโดนตีเสมอ
And now it's Phillips.
เก็บ clean sheet ด้วย
Connor Chaplin.
เนื่องจากเกมรับของเราบางนัดโอ้โห ไม่ได้เรื่องครับ
Oh, it could be an opportunity here.
เราต้องมีสมาธิในเกมรับ เปิดมา
Has a go.
เปิดติด
Really sound defending.
จานฟาว ครับจังหวะนี้
And flag raised, offside.
Well, that was always going to be offside. He just needed to hold on to the ball that little bit longer.
เป็นลูกตั้ง เตะขึ้นมา เป็นลูกตั้งเตะครับอันไทยไปดี มาที่แม็กไกวเล่นสั้นๆครับไม่รีบ เล่นกับเวลาทวงเวลาไปฮะ
Casemiro.
มาคาร์ฟอร์ดฝั่งซ้ายล็อกเดิมมุ่ง
Rashford. And a tidy challenge.
เลี้ยงไม่เคยผ่านครับ สปีดยังไม่พอ
Broadhead.
And now it's Phillips.
บอลอยู่ที่อิปสวิชทาวน์
Nathan Broadhead on attacking possibilities.
จังหวะนี้ครับ ตัดเกมสวย
Nothing comes of it.
สวนกลับดิ โอ้โหพี่โดโดนประกบติด ตัวอันตรายครับเลียมดีแลบ
Connor Chaplin.
เกมรับเราต้องมาอย่าพลบอย่าเข้าพวดอย่า
Oh, that's splendid play.
เข้าพวด อย่าเข้าพวดโอ้โหจนได้ครับ
The equaliser.
โดนจนได้ครับโอ้ยอิฟสิบเท้าตีเสมอครับ
Superb entertainment.
จังหวะนี้กองหลังของเรา มีอยู่ประมาณ100 กว่าคนครับตั้งทัพไม่อยู่ครับดูภาพช้าครับ
Well, as you can see, he beats the defenders so easily with a change of pace, and then it's a decent finish.
ช่องนี้คู่ ลิซันโดวิ่งเติมขึ้นมาทำไมครับ
That's a very good goal, you have to say.
ลิซัน โดกับแม็กควายไม่เข้าใจกันครับ ยิงมุมนี้อันไทยไม่ดีโอ้โหเจ้าตัว ไม่มีนัดไหนไม่โดนครับ
So underway again following the goal that made things level.
กลับมา เสมอ 1-1 ครับ โดนขึงอยู่นานโดนตีเสมอจนได้แต่วันนี้เราก็ต้องมาสร้างเกมลุกโอ้เสียเกมตรงกลางครับ
Manuel Ugarte.
คิดว่าจะ 2-0 ตอนนี้ไม่มีนะครับโอ้โหแม็กควายวิ่งดิ ดีแลบ สวย ตัดยิงฉลับ
And he takes it on. Oh, that surely had to go in, but marvellous defending.
สวนกลับ
Here's Luke Shaw.
โอ้โหเล่นชิงจังหวะนี้ไม่ถึง เอา
He has teammates around him.
เกมอย่า ลวนพอ
To take the lead.
ยิงลูก นี้บอล
Decent effort, but not quite on the target.
ออกข้างครับ มันอิฟสวิตทาวโมเมนตัมไปอยู่ทางอิฟสวิตทาวครับมาดูภาพช้าเท้าซ้ายปั่นลูกนี้ครับไม่โค้งพอ บอลหลุดเสาสองออกไป มีลูกตั้งเตะเล่นสั้นๆฝั่งนู้นบ้างที่เมสันกินบูด ไปครับฝั่งนี้
Greenwood.
เริ่มเกมดี
Cristiano Ronaldo.
จานฟาว
And on the back of that particular challenge, will the referee let the matter rest there?
พี่โดอย่าเจ็บนะ โอ้เขาตัดเกมครับจังหวะนี้ใบแดงต้องมาจานใบแดงใบ เหลือง
And following the infringement, a caution.
Yeah, no surprise there.
เควินฟิลิปฮะ
That was always going to be a booking.
ตัว ตัดเกมครับโอ้พี่โดยังลุกขึ้นมาได้ครับ กัปตันทีมอย่างบรูโน่ต้องมาปลอบใจครับ ตัดเกมจังหวะนี้ถึงมือถือว่าไม่รุนแรงครับ พี่โดไม่เจ็บไม่เป็นไรครับไปเล่นกันต่อ ผ่านแล้ว26 นาทีจังหวะนี้ลิซันโด ไปที่บรูโน่โอ้โหมีแต่ผู้เล่นอิฟซิฟทาวในกรอบเขตโทษ
Casemiro.
เจาะยังไงครับ ตั้งรับทั้งทีม
Ugarte. Now Casemiro.
ล้ำหน้าอีก
Fluency of movement. Just straying offside.
ทางด้านอิฟซิฟทาวตั้งรับทั้งทีมเราก็เจาะลำบากครับจังหวะนี้จังหวะล้ำหน้าของมาคัสแรชฟอร์ดครับหนึ่งช่วงตัวออกตัวไปก่อนนะ บุกมาทางฝั่งซ้ายครับอิฟซิเท้ากระชากตรงนี้ลูกชอต้องตามมา
The space out wide.
ลูกชอ ลูกชอ ที่ใครเนี่ยจอห์นสัน จ่ายมาในกรอบเขตโทษลิซันโด โอ้โหในกรอบยิงลูกนี้โอ้ไม่ตรงกรอบครับ เกือบ เสียประตู
And a big chance at that, Derek. He should have put them in the driving seat there.
ของจับบันทึกการ ทีมเม้งเพเกมครับ ไม่ต้องไปจับที่ผู้จัดการครับจับที่คนเล่นครับตอนนี้เริ่มกดดันครับบุกไม่ได้โอกาสยิงไม่มีตอนนี้อิฟซิฟทาว
Bruno Fernandes
โมเมนตัมมาฝั่งนู้นเราไปฝั่งนู้นเติมดิ สวยดาโลเติมขึ้นไม่ได้ครับรับตั้งรับเร็วมากมาที่พิโด
It's all about passing as they try to hit the front.
พิโดพิ โดลอง ยิงดิ
I think I spoke too soon.
ไม่ได้ง้างเลยครับ จับบอล ยาวขึ้นไป
Wasn't the best of passes finally.
มาอีกแล้วอิฟซิทาวเฮ้ยอิฟซิทาวเฮ้ย เฮ้ยถูกแล้ว เปิดเท้าสองเสร็จได้อย่างนี้เอ้า
Played towards the back post. And diving to thwart him.
โมงฉลับครับดาโล36 นาที
Greenwood.
ตักติดอีก เป็นแคบๆตรงนั้นแหละไป มาได้ครับความสามารถเฉพาะตัวมาที่บูโน่
Fernandes.
บูโน่
This looks more than decent.
โอ้โหจะ บล็อกไปยิงหน่อย
A good piece of tidying up.
เขาเสียบรอแล้วหลุดไปได้นี่มีโอกาสครับตอนนี้ตั้งรับ
Can they hit on the break?
เกมเปิดแล้วครับก่อนหมดเวลา ใครได้ประตูก่อนหมดเวลานี่ได้เปรียบแล้ว เอาจานล้ำหน้าดิ สวยแม็กควาย
Well, good defending.
เอา
Is it going to be?
โอ้โหอะไรครับเนี่ยจาน
Oh, yes! Exactly what they were hoping to produce.
เหลือจะเชื่อครับ
They've delivered the goal.
เหลี่ยมดีแลบ ยิงให้อิฟซีทาวขึ้นนำ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปแล้วครับ 2-1
Well, this is a brilliant strike, as you can see.
ทำไมจังหวะนี้
He hits it with so much power, the keeper had no chance.
ผู้ กรรมการไม่เป่าครับ
Fantastic finish.
ไม่ล้ำอ่ะ โอ้โหเราไม่ยอมเคลียร์ครับแม็กควายก็เดินเลยครับหลังจากตัดเกมได้ กองจับมาที่
Well, all eyes are on the manager. What's he going to do to turn this around?
ผู้จัดการ ทีมครับ โอ้โห นี่แหละครับตัวอันตรายของอิฟซิฟทาวนาทีที่11เกม นี้พีโดมีโอกาสยิง2ครั้งจากนั้นก็หายเงียบจากเกมครับไม่เป็นไรครับข้างหลังยังมี
So there we have it, 2-1. Rashford.
ให้เราแก้เกมบ้างได้ ไป
Ronaldo.
โอ้โหเข้าบอลเร็วพีโดช้าเหลือเกิน
Determined defending.
พีโดช้ามากกองหลังก็ช้ามากตอนนี้
Machado.
ไม่เป็นไรครับ
On to Broadhead.
แต้มเดียวก็สำคัญเหมือนกัน
Phillips. Sam Morsy here.
พลิกตอนท้ายเกมครับตอนนี้ครึ่งแรก ทดเวลา 3 นาที
And 3 minutes will be added on for stoppages. Calvin Phillips. It might be on for them.
เขาเล่นชิงกันดีครับเราจับไม่ถูกจังหวะนี้หลุดมาในกรอบเขตโทษยิงลูกนี้เกือบเสียลูกที่3โอ้โหเจ้าตัว
Well, he really should be working the goalkeeper there.
อิปสวิตเท้า ครับ
It's a great chance to score.
ไม่มี ภาพช้าครับหมดเวลาแล้ว
Diogo Dalot.
ไปเอง
The fine tackle.
จะตัดมาไม่ถึงครับ
Broadhead. And there it is.
ผู้สินปอนุวิทจบ
The half-time whistle has sounded.
45 นาทีครับครึ่งแรกครับ เป็นนั้นว่า
No doubt about it, the home fans will be the happier of the two, Stuart.
ทางเจ้าบ้านครับอิป สวิททาวน์ขึ้นนำแมน เชสเตอร์ยูไนเต็ดไปด้วย สกอร์ 2-1 พักสักครู่ครับไป
Yeah, we've talked at length about their problems scoring goals, but what an improvement today.
รอรับชมครึ่งหลังกันต่อ
Suddenly they're passing the ball forward at every opportunity and they're getting closer support to the front players.
กองจับมาที่ นักเตะ อิปสวิช ทาวน์แล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยแฮร์รี่แม็กไกวร์ครับ
It's been really good.
จังหวะโดน2-1ครับ ไปลุยครึ่งหลังกันต่อครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับบุกอย่างเดียวครับต้องมี สมาธิเกมลุย
Well, as they get the ball rolling again, interesting to see how this second half pans out.
กดไลค์กดแชร์ครับเข้ามาแล้ว ครึ่งหลังครับเริ่มแล้ว ต้อง3แต้มเท่านั้น
Phillips.
มีเท่าไหร่ใส่หมดครับ
It's a neat move.
ยิงตรงตัว
Keeper more than equal to the task.
ไปดิ
Cristiano Ronaldo.
ไม่เติมกัน
Casemiro.
ปัญหาคือทีมเราไม่เติม
And Rashford. Rashford.
ไม่ล้ำ
Ronaldo. Big chance to get them on terms.
โอ้โห
Keeper doesn't have to worry too much about that one.
โอกาสยิงไม่มี พี่โด
And don't forget, we have more Premier League action coming up for you on EA TV. It's Ipswich Town facing Nottingham Forest.
สมาธิเกม ตัดเกม สวยที่บูโน่ บูโน่พี่โดวิ่งนำทาง วิ่ง สวยพี่โด
Oh, he's left his marker for dead.
ยิงโอ้ โห
Oh, that's top-notch goalkeeping, you've got to say.
ปัดได้ไงวะนั่น โอ้โหกระโดดพุ่งรอเลยตะกู ตะกี้ เหมือนจะรู้เรายิงมุมนู้นครับผู้รักษาประตู
Morsy. Wes Burns.
เก่งเกิน AI สวยดักทางมาได้ ไปที่มาคาร์เลฟฟอร์ดฝั่งนู้นถึงไหมเนี่ยถึงไหมเนี่ย
Well, plays with a positional sense that is second to none.
คุกคิกคุกคิกครับจังหวะนี้
Sam Morsy.
คุกคิกคุกคิกครับจังหวะนี้ สวย
And the challenge halts them in their tracks.
มาที่บูโน่ มาคาร์เลฟฟอร์ด
Rashford. United might be able to cash in.
มาที่พิโด ในกรอบเขตโทษ ต้องยิงในลูกนี้ go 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 บรูโน่เสมอครับ
Just what Manchester United required. They are level.
2-2ครับกัปตันทีม พี่โดไม่ยิงบรูโน่ยิงก็ได้ครับ
Well, as you can see from the replay, it's the perfect through ball from Rashford, and Fernandes wasn't going to miss that.
รับบอล มาจากพี่โด ได้1 แอสซิสต์ครับวันนี้
He knows exactly where to be in the box when the ball's played in.
ต้องเล่น ลูกแบบนี้แล้วครับ
It's an excellent finish.
2-2 กลับมาเท่ากัน
Again at 2-2.
1 ชั่วโมงผ่านไปครับ สวยตัดเกม ตากมาที่พิ โดในกรอบเขต
Well, a shame really, because the move was promising.
โทษ โอ้โหตัวออกมาตัดเกม
No end product from them.
ไปฝั่งนู้นครับ
30 minutes to go then. They're making considerable progress with the ball.
มีความเร็วจริงๆครับฝั่ง นู้นเนี่ย ใครเนี่ยแดนเบิร์นบานเบิร์นเอา
Will the cross work out for them?
โอ้โหเกือบ
Getting in the way there.
ดีที่เขายิง
And I think the threat has been averted.
ชนเสา
Well, that was a bit unlucky because you just get the feeling they need to make the most of one of these chances.
ไปเอง ก็ได้ ตามมาดิตามมาดิ ตามมาดิ
Yes, so near indeed, but now they've got to concentrate on keeping their defensive shape.
ตักคนละอัน
Rashford, can they nudge in front?
แรดฟอร์ดยิง
It's come off the keeper.
มง
Aware of the threat, solving the problem.
โอ้ไม่ถึง เกมเดือดครับตอนนี้ เปิดกันแล้ว
Ben Johnson.
ต้องการ3แต้มทั้ง2ทีม
And Chaplin has it.
เรียกศรัทธาขึ้นกลับมาครับแมนยู
Liam Delap.
ตากมา
Ball over the top.
จานลำหน้าดิ
Timed his run and the flag going up.
เปลี่ยนตัวไหมไม่ต้องเปลี่ยนครับ เบอร์7ออกครับบรานเบิร์นบานเอาส่งตัวนี้ฮัตจินสันลงมาครับ ตัวเก่งของอิฟซิทาวครับ ตอนนี้เรายังไม่เปลี่ยนตัวถ้าเปลี่ยนตัวเปลี่ยนพิโดครับ หายไปจากเกมแล้วไปให้สุดเส้นไป
He has the measure of his opponent.
กินวูด หาพิโดเสาแรกโอ้โหมีโอกาสอยู่ฮะ โอ้โห เปิดเสาแรกเกินไปครับมงไม่ตรงกรอบครับลูกยิงของพิโดมีโอกาส 4-5 ครั้งแล้ว อย่าให้มีโอกาสนอนๆนะครับเราจะใส่แบบเต็มข้อเลยครับ
Just 20 minutes remaining now. Calvin Phillips.
มาดิครับ
They've given him too much space.
มาดิครับ มาดิครับ มาดิครับสวยที่เมสันจังหวะนี้บอลเข้าทางแล้ว
Care of the situation defensively.
กระชาก กระชาก กระชากไป ไป
Might work out.
พิโดเรียบร้อย go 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 สู้3-2เอาแล้วไม่ดีใจ ดีใจท่า เลย
Well, just look at this again. The speed of counter-attack is so impressive, and this is Ronaldo at his best.
ไม่ล้ำครับจังหวะ นี้ตัด สวยครับหักหลังแล้วก็ยิง ด้วยตามน้ำลูกนี้ครับแซง
He's composed, he shows great technique, and he just smashes it beyond the keeper.
จนได้ครับ เปลี่ยนใครเนี่ย ลูกชอนุเซเอาไม่ทันแล้ว อิฟซิฟเท้า2 แมนเชสเตอร์จะซ้ำเกมนี้
With the game then, 3-2.
แบบสุดๆครับแมนยู
What will happen next?
ผู้จัดการทีมเม้งเพเกมครับ ไม่ต้องผู้จัดการทีมครับช่อง YouTube เล่นเกมเล่นเกมเองฮะ โรนัลโดครับ15 ประตู 12 แมตช์ มันลงดอ8สมัยต้องมาครับ ตัดเกมได้ตัดก่อนเลยตอนนี้ ขับบอลคืนกลับมาก่อน
Now it's Phillips.
จะวนอะไรนักหนา
Delap. Calvin Phillips.
เกินไปจาน
Useful looking position, you've got to say. In with a chance.
ฮัตจิสัน ยิง super save อันไทยยังเหนียวอยู่
Effectively parried away by the keeper.
ไม่รีบครับ เราไม่รีบอยู่แล้ว
Casemiro.
ไปที่บูโน่ จ่ายไปที่ คริสโนโรนัลโดคริสโนลูก ที่ 2 ต้องมาโอ้โห
Oh, managing to beat him.
ประตู
Somehow the goalkeeper got to it.
เปลี่ยนลูกชอก่อน
Here's a change for Manchester United.
โอ้นี่ กิโดยิงหลายลูกครับ ตัวเหนียวจริงฮะ ลูกชอรู้สึกว่าจะหมดแรงครับ เปลี่ยนตัวก่อน เป็นสั้นครับนุสแซมาที่บู โน่
And deciding to go short with this one.
ตักเสาแรก
Marcus Rashford in position.
ขึ้นมงไม่ถึงนักโทษเสียบอล
Coming up defensively.
Well, I have to say, these fans have been excellent. They still believe they're going to get back into this.
ตัดเกมได้ ตัดครับ ใบลงใบเหลืองใบแดงเอาให้หมด
Omari Hutchinson.
เอา ตัดเกม
Now with Wolfenden. There might very well be late excitement. 5 minutes left and the margin just one. Wolfenden. And now it's Phillips.
เกมเงียบแป๊บนึงตัดเกมได้ก่อนเดี๋ยว
Hutchinson.
ต้องมีสมาธิกับเกมครับการนำหน้า
Really good ball in. That's a good-looking pass.
เปิดมาขึ้นมงเคลียร์
Got away completely.
สวนกลับไปเม สัน
No time for calm on the ball.
โอ้ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ ไปดิ ไปดิ
Counter-attacking, very much an option.
เม สันไปสุดเส้น
Now possibilities inside the box.
ล็อกทวงเวลา เปิดขึ้น โ อ้โห
Not to be in terms of the cross then.
เปิดจนออกเปลี่ยนตัว ก่อน
Goal kick coming up.
แรดฟอร์ดกานาโช เปลี่ยนอีกคนนึง อูกาเตคาซิมิโล ไมนู ลาโลคินพุทธ เดี๋ยว
Decided that now is the time to go to the bench.
เปลี่ยน 2คนครับ ทางด้านอิสซิทาวก็เปลี่ยนเหมือนกันฮะ89 นาทีแล้ว เราเปลี่ยน3คนแล้วครับ เปลี่ยนนาทีสุดท้ายครับเปลี่ยนทำไมครับเนี่ย ทดเวลา3 นาที มีเวลาให้ดาวรุ่งเล่นครับ ดาวโลคานาโช สัมผัสบอลก็ยังดีเอามงไม่โดนครับ
Phillips. Now with Wolfenden. Leif Davis. Morsy.
And now it's Phillips. Hutchinson. Later, and there goes the final whistle.
สวยผู้สิน
Manchester United are the winners today anyway.
เป่านกหวีดจบ 90 นาทีครับเป็นว่า
What did you think of their performance all told?
โอแมนยูมา บุกเยือน
Well, as we spoke about ahead of the game, they do struggle defensively, and that was the case again.
ที่ FC ทาว ครับเก็บ 3 แต้ม ชนะ FC ทาวด้วย สกอร์ 3-2 ครับจาก
But they were really good going forward. Their passing was incisive today, and they looked like creating chances at will.
ใครมั่งไม่รู้เนี่ย ก็ EP นี้ก็ ประมาณนี้ครับหากผิดพลาดกันได้ ขออภัยไว้ณที่นี้ครับชื่นชอบอย่าลืมฝากแล้วก็แชร์กด
That's a great win for them.
Subscribe ช่อง YouTube เม้งเล่นเกมส์เพื่อเป็นกำลังใจและทำคลิปต่อไปเล่นเกมแบบในโหมดผู้จัดการทีมครับ 90 นาทีรับชมกันเต็มๆมาดูฝีมือของเราเป็นอย่างไรครับไม่มีการไปตัดต่อไม่ตัดต่อใดทั้งสิ้นไปพบกัน EP หน้าวันนี้สวัสดีครับ